เคน้องเอมมี่มาสุดท้ายของบรรยายพี่กาญจนา พี่กาญจนาเป็นคนเริ่มประเดิมคนแรก สภาพ อุ้ยสวยนะเนี่ยตั้งใจใช่ไหมตั้งใจใช่ไหม อ่า
บรรยายเลย
มีคนมากระซิบอะไรข้างหูแล้วพี่ลืมหมดเลย น้องเอมมี่เป็นแถวที่ตั้งใจให้สวยใช่ไหมครับแต่พลาดไปน้องก็ไม่สวยเป็นทุนอยู่แล้วไง ก็เลยเละไปหน่อย อ่ะ ที่จริงหนังสวยแล้วแต่น้องก็ไม่สวยอยู่แล้ว โอเค ไอ้พี่เลี้ยงหาย เอากรรมการเราหายไปแล้วครับเนื่องจากกรรมการเราหายไปแล้วเราจะให้ ผู้ที่ดูทรงคุณวุฒิที่สุด ครับแนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
อ๋อพี่ชื่อพี่วินะคะ
เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิที่สุดจะเป็นการตัดสินนะครับ เริ่มจากคนแรก เอาอันดับรองก่อน
ชนะเลิศเลยใช่ไหม เอาเล็กเอาแบบตายไปแล้วหรือว่า
เอา แบบสวยสุดไล่จะมาอันดับหนึ่งคือ ที่เหล่สุด
ที่เหล่สุดอันดับหนึ่งนะคะ
เอาใช่เอาสวยสุดก่อนสวยสุดก่อน
สวยสุดก็คือแถวที่3ค่ะ
แจกรางวัลเลยนะครับ100 บาทแถวแรกได้ ทุกคนครับ ได้กันแจกกันทุกคน จริงๆเราเป็นแบงค์ปลอมนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรรับกันไปเฉยๆแต่ไม่ต้องปลอมจริงเราเล่นเราทำเองกับมือทุกใบครับไม่มีปลอมอยู่แล้วครับ
ดูโฉมหน้าใกล้ๆระหว่างแถวที่
แถวที่สอง
4 กับ2เนี่ยสูสีจะดูความขี้เหร่ใครขี้เหร่น้อยขี้เหร่มากนะคะ ชนะเลิศที่2
แถวสองใช่ป่ะพี่
เอาตัดสินใจว่าแถว2นะคะ
แถว
แถว 2
แถวสอง แถวสอง แถวสองแถวสองคือแถวของเรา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 แถวสองคือแถวของเราตบมือ แถวสองครับแต่เงินรางวัลคนละ60 บาทแจกกันไป รางวัลต่อไป แต่ว่า
ที่4
เอาครับเป็นเงินรางวัล40 บาทยกแถวโอ้ แจก
อันนี้รางวัลพิเศษไหมคะ
แถวแรกไม่ต้องเสียใจนะครับถึงเราจะไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่เราได้ที่สี่เพราะไม่มีที่ห้าแล้ว <laughs> รางวัลสุดท้าย ต้องประกาศไหมเนี่ย แต่น้องที่จริงถูกใจพี่มากน้องทำเละมากเลยนะตรงนี้ กรรมการเราอาจจะลำเอียงนิดหน่อย <laughs> เอาครับแจกรางวัลคนละ20ไปนะครับโอเค รับทุกคนรับทุกคน กิจกรรมเราวันนี้เรามีสั้นมากเพราะว่า